สำหรับเกมนี้เราเล่นเป็นแชงค์นะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยเรียกพูดผิด มีคนขอมาก็เลยเล่นให้ดูนะครับอ่ะมาเดี๋ยวเราบอกกันตามตรงก่อนนะว่าไอ้แชงค์เนี่ยมันเก่งกับตัว แป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บปึ๊บนั่นโดนจนได้นิดเดียวโหไม่ทันว่ะ ทันปะวะไม่ทัน โอ้โห โอเคขอเด้งเลือดก่อน วืบเนี่ยเห็นปะไม่ตายนะคือเรามีโอกาสแค่ในส่วนของครั้งที่1เท่านั้นอะเคาน์เตอร์แต่ถ้าไม่โดนก็คือแพ้เลยเห็นปะ สำหรับแชงค์นะแชงค์กับแชงค์ด้วยกันเองนะถือว่าเล่นลำบากกว่า อันนี้อยากให้เห็นก่อนว่ามันจะเป็นประมาณนี้นะอันนี้คือแชงค์เจอแชงค์นะแต่ถามว่าถ้าแชงค์เจออย่างโรเจอร์เจออะไรอย่างเงี้ยผมก็มองว่ามันก็เล่นได้แหละแต่มันต้องจังหวะเคาน์เตอร์เท่านั้นน่ะดังนั้นไอ้ตัวเนี้ยสำคัญที่สุดก็คือ skill ที่1นั่นเองนะครับ เมื่อกี้เคาน์เตอร์แล้วนะอะไรวะ เฮ้ยอยู่2คนมันไม่คุ้มอ่ะ อยู่2คนมันไม่คุ้มอ่ะ แล้วแม่งก็ตามมาด้วย <laughs> อันนี้เจอคนเล่นไปละ บึ๊บหนึ่งที่ เรียบร้อย เมื่อกี้แชงขอจะ skill นะครับแต่ว่าเราช่วยกัน skill ทีเดียวตาย โหยแย่งเจอคนเป็นงาน เจอคนเป็นงาน โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รอตัวอยู่ได้อยู่ เรียบร้อยอย่างนี้สวยเลยอย่างนี้สวยเลย <laughs> คือเขาคงไม่นึกแหละว่า skill หนึ่งของเราแม่งมาไวเพราะเราเพิ่งใช้ไปเมื่อกี้เอง โอเค โถย นิดเดียวระวังไปร้อนนะครับ โอเคขอบคุณคิงเนาะที่มาช่วย มา ปาดเล่นๆมาให้ปาดก็ปาดสิครับ โอ้โหโดนไคโดโอ้โหโดนคิงอะไรของพวกคุณครับเนี่ย คนละ skill เลยครับเนี่ยเกาหัวเลย <laughs> คนหนึ่ง skill หนึ่งกูก็ตายดีวะ โอ้โห แต่มันก็เล่นอย่างที่เห็นนี่แหละมันรับมือได้กับทุกตัวสุดท้ายมันก็อยู่ที่การเคาน์เตอร์อย่างเมื่อกี้ตอนเรากันธงใช่ป่ะถ้า คิงเขาไม่ skill บินมาบินมาละ <laughs> เห็นป่ะแต่คิงก็บินแบบนี้ได้ชัดเจนว่าคือไม่ต้องมาหาอะไรนะดักรออ่ะอย่างนั้นก็ได้ อันเนี้ยเจอคนเล่นเป็นทำไมไม่ให้เราวะเพราะเราต้องไปดึงธงแต่ฟี่ก็ดึงได้เนาะ อ่ะดึงกันคนละทีสองทีชนะ ไปธงไหนวะน่ะ เฮ้ย ไปทงไหนวะเมื่อกี้ แต่ก็เข้าใจได้นะ อ่ะเท่านี้แหละจบ ก็อย่างที่เล่นให้ดูไปแล้วนะครับสำหรับตัวแชงน้ำเงินคือมีคนขอมาเนาะเลยเล่นให้ดูนะครับเอาล่ะทีนี้เรามาคุยถึงหลักๆของมันก่อนเนี่ยตัวแชงตัวนี้ผมมองว่า skill หลักของมันคือ skill ที่1ดังนั้นเซตเหรียญดีสุดคือเซตนี้ เอาให้ชัดก่อนนะสำหรับตัวผมเองนะครับผมเล่นเซตนี้นะเพราะว่า skill ที่1อ่ะมันเร็วพอหลังจากที่เราใช้สมมุติว่าเราว่าว อีกฝ่ายอ่ะคิดไม่ถึงหรอกว่า skill 1ของเราอ่ะแม่งจะ cooldown กลับมาไวไวแบบไวมากๆหลังจากนั้นใช้อีกทีคือเขานึกกันไม่ทันหรอกครับเอากันตรงๆอะนะเพราะก่อนเข้าเกมไม่ค่อยได้มีใครดูเหรียญหรอกก็ดูแค่ว่าตัวละครอะไร แค่นั้นเองดังนั้นผมเลยอยากบอกว่าอันเนี้ยดีสุดแล้วส่วนถ้าใครไม่มีเหรียญเซตนี้ ถ้าไม่มีนะครับ3ฟรี3โบอา3ไคโด3อะไรก็ใส่ไปเลยครับเหตุผลเพราะว่ามันไม่มีเซตไหนมาทดแทนเซตนี้ได้เลยเซตนี้ดียังไงนะครับใส่แชงเขียวก็ดีนะโดนตีย่น skill 1โดนตีย่น skill 1และซัดวิวย่น skill ที่1ทุกอย่างย่น skill ที่1คือ skill counter ครับส่วนถ้าเหรียญเนี้ยใส่แชงเขียวก็ได้เพราะว่ามันจะได้ในส่วนของ อะไรนะ skill ลมรัน ของแชงลมรันอ่ะมันจะได้ถี่มากขึ้นเพราะว่า skill ที่1ของคือมันเหมือนกันอ่ะ แชงน้ำเงิน skill ที่1เอาไว้ฆ่าแต่เป็นการเคาน์เตอร์แชงเขียว skill ที่1เอาไว้ฆ่าแต่เป็นการ warp และไปปาดมันต่างกันนะครับเนี่ยอยากให้เข้าใจถึงจุดนี้ก่อนดังนั้นทั้ง2ตัวนี้ skill ที่1เหมือนกันไม่ใช่ฮาคินะไอ skill ฮาคิมันโดนลบได้ครับแต่ถ้าเรา skill 1ได้แม่งตายทุกตัวเอาไว้ชัดเนาะแล้วประเด็นต่อมาเนี่ยหลังจากที่ฆ่าได้แล้วจะเด้งเลือดเพิ่มพลังโจมตีอย่างเงี้ยเห็นปะสูงสุด 100% มันเลยแรงครับหมายความว่าตัวนี้ยิ่งอยู่นานยิ่งเก่งตัวนี้นะแล้วก็ถ้าโดนสถานะเมื่อไหร่จะไม่เสียการทรงตัวเป็นเวลา10วิหลังจากที่โดนไคโด วิ่งตัดเลือดนะครับก็จะสามารถบวกได้แต่ถามว่าฆ่าได้ไหมส่วนตัวผมมองว่าไม่เพราะผมก็เล่นไคโดวิ่งมานะฮะส่วนแชงเนี่ย ถ้าผมเล่นเป็นไคโดวิ่งนะเจอแชงแทบไม่กลัวเลย ส่วนเล่นแม่ใหญ่ถ้าแชงโดนติดไฟเผาแล้วก็ไม่กลัวเพราะว่าตีเราก็เลือดเด้งเห็นปะ ส่วนถ้าเจอเป็นคิดรอถ้าเก็บ stack เต็มแล้วแชงตีเราก็ไม่ เข้าเห็นปะมันหลายๆตัวครับที่แชงมันฆ่า มันต้องอาศัยจังหวะ ผมเลยอยากบอกว่าจังหวะของมันมีแค่เคาน์เตอร์เท่านั้นเลยเคาน์เตอร์ได้คือฆ่าเคาน์เตอร์ไม่ได้ก็คือไม่ฆ่า คำตอบมีเพียงเท่านี้อันนี้คือของตัวแชงนะครับเดี๋ยวมีคนถามอ้าวแล้วอย่างนี้ยังน่าเล่นอยู่ไหมส่วนตัวผมมองว่าโซโลดีกว่า ถ้าถามแบบคู่กันนะเพราะว่าเจอ แชงไอแชงเขียวเนี่ยโซโลก็ยังฆ่าได้ ดีกว่าตรงนั้นแต่แชงน้ำเงินเจอแชงเขียวอ่ะฆ่าได้ไหมคำตอบเลยอยู่ที่ไอแชงเขียวว่าตีเราหรือเปล่าถ้าตีเราแล้วเรา skill 1เคาน์เตอร์ได้แชงเขียวก็ตาย แต่ถ้าเคาน์เตอร์ไม่ได้อ่ะก็ไม่ตาย มันเลยเป็นแบบนี้มันบวกกับทุกตัวได้ อันนี้ต้องคุยกันบวกได้กับทุกตัว แต่มันไม่ได้หมายความว่าจะฆ่าได้เสมอไป เพราะว่าตัวนี้ ใช้ฝีมือเยอะมากสำหรับตัวนี้นะ ผมให้น่าจะเทียบเท่ากับเลลี่หนุ่มได้เลยอ่ะ ตัวนี้ใช้ฝีมือหนักมากๆนะครับ ดังนั้นถ้าใครจะเล่นก็ อาจจะต้องฝึกบ่อยๆ ช่ำๆแบบ แต่ผมมองว่าถ้าคุณเล่นช่ำไม่ถึงขนาดนั้นนะ ไปเล่นโซโลมันจะเก่งกว่านะ อันนี้ต้องต่อกันตามตรงนะ หรือถ้าช่ำขนาดนั้นเล่นอุตะ เล่นแม่ใหญ่ เล่นคิง อาจจะดีกว่า อันนี้ส่วนตัวต้องยอมรับกันตามตรงนะว่ายังไงก็ยังสู้ตัวละครพวกนั้นไม่ได้ แต่ว่าเป็นตัวเก่าที่ buff มาแล้วเล่นได้เท่านี้ ส่วนตัวผมว่า เกินพอแล้ว เพราะว่าการันตีอยู่ 1,200 เพชรป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ไอ้ล่าสุดอะ 1,200 เพชรเล่นได้แค่นี้ ฆ่าได้ทุกตัวละคร อาศัยที่จังหวะ ผมว่าก็เก่งมากแล้วครับสำหรับตัวมันนะ แล้วก็เป็นซับได้ด้วยเนาะ โอเค น่าจะครบๆนะครับสำหรับตัวแชงค์น้ำเงินครับ